ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดีที่ 16 เดือนที่ 1 ในหัวข้อเรื่อง จงตัดการงานของความมืดลง จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะ และจงถือพระแสงของพระวิญญาณ คือพระวจนะของพระเจ้า เอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 17 พี่น้องคะ ในยอห์นบทที่ 8 พระเยซูเจ้าทรงกล่าวถึงความไร้สามารถของผู้นำศาสนายิว ในการเข้าใจข่าวสารของพระองค์ พระองค์ทรงตรัสว่า ท่านไม่สามารถฟังคำสอนของเราได้ เพราะท่านไม่เข้าใจคำพูดของเรา ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 43 สำหรับพวกเขา ถ้อยคำของพระองค์เป็นเพียงคำพูดเท่านั้น นั่นคือคำเทศนาที่ไม่ได้แทงทะลุเข้าไปถึงหัวใจของพวกเขา แต่สำหรับคนอื่น คำพูดของพระองค์ คือพระคำที่มีชีวิต และทรงกระทำการของพระวิญญาณ พระคำของพระเจ้าที่ทรงกระทำการในวิญญาณของคุณ ซึ่งปลดปล่อยโดยคุณ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนสถานการณ์ที่สิ้นหวัง คุณก็พูดพระคำของพระองค์ออกมา นั่นคือสิ่งที่เปาโลเรียกว่า พระแสงของพระวิญญาณ ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้น นั่นคือพระคำที่ทรงถูกพูดและกระทำการ พระคำแปลมาจากภาษากรีกว่า เรมา และยังแปลว่า พระวจนะ ในฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 12 อีกด้วย เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิต และทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ พี่น้องคะ อย่างไรก็ตาม พระวจนะนั้น แม้จะคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แต่ก็ยังอยู่ในฝักจนกว่าคุณจะพูดออกมา เมื่อคุณเปล่งคำพูดนั้นออกมา จะกลายเป็นคมที่คมกริบที่ทำลายงานแห่งความมืด ในวิวรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 16 อัครทูตยอห์นซึ่งกล่าวถึงพระเยซู กล่าวว่า มีดาบสองคมที่คมกริบออกมาจากพระโอษฐ์ ซึ่งไม่ได้หมายความว่ามีดาบจริงๆออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ แต่พระคำของพระองค์เป็นอาวุธที่คมกริบ เนื่องจากพระคำเหล่านั้นออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พี่น้องคะ คำภาษากรีก สโตมา ใช้สำหรับคำว่าปาก และหมายถึงส่วนหน้าหรือขอบของอาวุธ ปากของคุณคือส่วนหน้าหรือขอบของอาวุธ เมื่อพระคำของพระเจ้าออกมาจากปากของคุณ คุณกำลังตัดมะเร็ง คุณกำลังตัดเนื้องอก โรค และความยากจน คุณกำลังทำลายซาตานและงานแห่งความมืด ปากของคุณเป็นดาบ จงใช้มันตัดการงานของศัตรู ในเมือง ประเทศ และประเทศต่างๆในโลกของคุณ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับฤทธิอำนาจ แห่งพระคำของพระองค์ในปากของข้าพระองค์ ขณะที่ข้าพระองค์เปล่งพระคำของพระองค์ สถานการณ์ต่างๆก็สอดคล้องกับความเป็นจริงของชีวิต แห่งพระสิริที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ สำหรับข้าพระองค์ในพระคริสต์ ผ่านถ้อยคำของข้าพระองค์ ข้าพระองค์นำการรักษา และสุขภาพ การปลดปล่อย ชัยชนะ และความสำเร็จมาสู่โลกของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์